วันนี้จะมาทำ challenge กินอาหารตาม Google ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันครับผมทุกคนนี่ครับผมทุกคนกุ้งเผาเท่รสชาติแห่งท้องทะเล ได้กินอยู่หกคำสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมเป็ดนะครับวันนี้พี่มีอะไรแจ่มแจ่มเฟี้ยวเฟี้ยวกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกิ้งกล่องแก้วมานำเสนอทุกคนเว้ยไอ้แม่ย้อยพี่เชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยน่าจะรู้จัก Google ครับไอเว็บไซต์ที่แบบพวกเองชอบใช้กันทุกวันน่ะที่แบบตอนเรียนอาจารย์ให้ทำรายงานแล้วก็แบบเข้า Google แล้วก็ไปก๊อปมาทั้งหน้าแล้วก็ไปแปะวางแล้วก็ไปส่งอาจารย์น่ะน้องๆอย่ามาโกหกว่าไม่เคยทำนะหลายๆคนต้องเคยทำกันครับเพราะกูก็ทำแบบนั้น <laughs> ซึ่งผมเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งครับที่ใช้ Google บ่อยมาก มีครั้งหนึ่งครับผมไม่สบาย ผมแบบท้องเสียครับขี้แตกแล้วก็แบบปวดหัวมีไข้ก็เข้า Google ไปครับ ปวดหัวไม่สบายมีไข้ท้องเสียเป็นอะไร รู้ป่ะ Google บอกผมว่าอะไร Google บอกผมเป็นมะเร็ง <laughs> คือจำได้ตอนนั้นตกใจมากเลย เลยไปหาหมอ ปรากฏว่าไม่สบายธรรมดาครับไอ้ Google แม่งมั่ว ถึง Google จะมั่ว แต่ยังไงชีวิตเราเนี่ยก็ขาด Google ไม่ค่อยได้ครับทุกคน คือผมคิดว่า Google แม่งแบบเป็นอะไรที่สำคัญกับชีวิตมากอะถ้าเกิดโลกนี้ไม่มี Google อะการใช้ชีวิตมันจะยากลำบากมากกว่านี้มากเว้ย ก็นั่นแหละครับผมทุกคน คือพี่อะเชื่อว่าทุกวันเนี่ยเวลาน้องๆแบบสงสัยหรือแบบอยากหาคำตอบอะไรอะทุกคนน่าใช้ Google ในการหาคำตอบครับ แล้ววันนี้ครับผมทุกคนคือไหนๆเนี่ยไอ้ Google ก็ฉลาดใช่ไหม เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจะมาทำ challenge กินอาหารตาม Google ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันครับผมทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าไออาหารที่ Google แนะนำเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันจะมีอะไรเฟี้ยวๆบ้าง เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยไปโอเคครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่หน้า Google กันเรียบร้อยแล้ว วิธีการที่เราจะมากินตาม Google นะครับง่ายมากครับทุกคนตามมือแรกเนี่ยเราก็ search ไปเลยครับ อาหารน่ากินอ่ะพิมพ์ไปเลยครับอาหารน่ากิน แล้วหลังจากนั้นครับเราจะกดไปที่รูปภาพครับทุกคนเมนูไหนขึ้นเป็นรูปแรก เราจะสั่งเมนูนั้นครับเราจะไม่เลือกอะไรเลยอ่ะก็มาดูกันครับว่า Google เนี่ยจะแนะนำอะไรให้เรากินครับตามสองหนึ่งอ่าโอเคครับทุกคนนี่พอกดไปที่รูปภาพนะครับจะมีแบบเมนูอาหารขึ้นเยอะมากเลยครับทุกคนแล้วแบบแต่ละเมนูอ่ะน่ากินมากทุกคนปูดองก็น่ากินทุกคนอันนี้เป็นส้มตำครับอันนี้เป็นสปาเกตตี้อันนี้ปลาหมึกปิกาจูอันนี้บอกหัวอะไรเยอะมากแต่อย่างที่เราบอกไปเราจะเลือกเมนูแรกนะครับเมนูแรกจะเป็นอันนี้นะครับทุกคนกุ้งเผาใช่ไหมโอเคครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยเราได้เมนูแรกของวันที่แบบ Google มันแนะนำมาแล้วครับทุกคนมันคือกุ้งเผาครับทุกคนนั่นแบบเมื่อสองสามวันที่แล้วผมเพิ่งทำคลิปเปิดกล่องสุ่มไปครับทุกคนใช้เงินไปสามหมื่นหนึ่งในการทำคลิปนั้นจริงๆกุ้งเผามันก็ไม่ได้แย่ครับทุกคนถ้าตอนที่แบบผมมีเงินอะแต่ประเด็นคือคลิปเนี่ยผมตั้งงบไว้ในการถ่ายคลิปนี้ครับประมาณสักพันหนึ่งอะคิดว่าพันหนึ่ง คือที่ตั้งพันหนึ่งอ่ะเพราะว่าวันนี้วันที่ยี่สิบห้าครับคือวันสิ้นเดือนอ่ะและเงินในบัญชีพี่อ่ะที่มีอยู่ประมาณ สามพัน บาทก็เท่ากับว่าผมต้องใช้ชีวิตอีกยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ หกวันโดยใช้เงินแค่ สามพัน บาทก็ตกวันละห้าร้อยถ้าเกิดกูสั่งกุ้งเผาห้าร้อย แป๊บนึงครับทุกคนขอยืมน้องก่อน <laughs> น้องผมน่าจะให้ยืมนะน้องผมน่ารักไอพลอยฮัลโหลไอพลอย
อะไร
อันนี้พี่ชายสุดที่รักเอง
อย่ายุ่งกูอีกแล้วใช่ไหม
เอ้ยเอ้ยรู้ได้ไงวะ ไอเย็นก่อนครั้งนี้ไม่ได้ยืมเงินไปเติมเกม
แล้วไปทำอะไร
คือพอดีว่ากูอ่ะจะถ่ายคลิปกินเว้ย
แล้วมึงไม่จังเหรอ
เอ่อมีอยู่สามพัน <laughs> คือมันไม่พอมันไม่พอในการแบบถ่ายคลิปแล้วก็แบบใช้ชีวิตที่เหลือจนสิ้นเดือนอ่ะกูเลยแบบอยากยืมมึงเพิ่มสักสองพันบาทได้ไหม
แต่ว่ามึงเพิ่งเอากูไปสามหมื่นเมื่อสามวันที่แล้ว
สามหมื่นเอาไปเปิดกล่องซูม
โอเคโอเคเท่าไหร่นะเท่าไหร่
เออ เอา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 สามพันแล้วกันสามพัน
โอเคโอเค
โอเคโอเคโอนเลยนะโอนเลยนะ
เออเออเออ
โอเค โอเคครับผมทุกคนในเมื่อตอนนี้เรามีเงินแล้วครับน้องๆเดี๋ยวสั่งมาเลยละกันเอากี่ตัวดีอะเอาสักสิบตัวเลยดีป่ะก็เดี๋ยวขอตัวสั่งแป๊บนะครับ เอาแป๊บนึง เดี๋ยวนี้เริ่มอายุเยอะแล้วครับทำอะไรนิดๆหน่อยๆหน้ามืดแล้วนี่ครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยกุ้งเผาของเราก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนี่ครับผมทุกคนกุ้งเผาเอ้ยแต่ว่าแบบตอนรู้สึกเหมือนไม่เหมือนในภาพเลยวะในภาพคือแบบกุ้งมันเยิ้มๆใช่ไหมแต่นี้คือแบบมันมันหายไปไหนอะครับทุกคนดูดิเห็นไหมอ่ะบอกราคาก่อนแล้วกันจานนี้นะครับผมซื้อมาในราคาหกร้อยบาทนะครับหกร้อยบาทได้กุ้งมาสามตัวนี่อีกตัวหนึ่งแต่เป็นตัวเล็กครับทุกคนมาเดี๋ยวมาเริ่มกินกันเลยดีกว่า อาหารมื้อแรกครับทุกคนกุ้งเผามันได้เหรอวะแต่ไหนก็สั่งมาแล้วอะเดี๋ยวกินให้ดูนิดนึงละกันนี่ อือหือนี่แหละครับผมทุกคนความสุขของผม Google นี่มันแนะนำของดีจริงๆเลยไม่เคยทำให้ผิดหวังครับทุกคน มันกุ้งครับขอแบบนี้เลยกันนะครับน้องๆอ๋อโคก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  ผมอาจจะเงียบนิดนึงนะครับทุกคนคือจริงๆผมชอบกินกุ้งเผาเว้ยแต่แบบ ไม่ค่อยได้กินบ่อยเพราะมันแพงชิ้นสุดท้าย ความสุข เอาอะไรบาทผมไปแล้วครับทุกคนได้กินอยู่หกคำก็คือกุ้งเนี่ยมันมีสองนี่ใช่ไหมสองตอนใช่ไหมมีสามตัวก็ได้กับหกชิ้นห้าร้อยบาทหกคำ ยังไม่อิ่มเลยอะครับทุกคนคือแบบกูกินไปได้หกคำกุ้งก็ตัวแค่เนี้ยไอสัตว์ยังไม่ถึงครึ่งกับพ่อเลยหมดแล้วอะเนี่ยเหลือแค่ผักครับทุกคนโอเคครับผมทุกคนเนื่องด้วยจากอาหารที่ Google แนะนำมาครับมันไม่อิ่มผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องไปสั่งเพิ่มครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปให้ Google เนี่ยบอกดีกว่าครับว่าเราจะสั่งอะไรต่อหวังว่าจะได้อะไรที่แบบอิ่มๆนะคือราคาแพงอะไม่ว่าแต่ขอให้มันอิ่มหน่อยเข้าใจไหมไอ้ Google สั่งกันโอเคครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ที่หน้า Google เหมือนเดิมนะครับครั้งนี้เรา search ว่าอะไรกันดีตอนนี้เรามีเงินแล้วใช่ไหมอ่าน้องเพิ่งโอนเงินมาเรามีเงินแล้วก็ search ไปเลยครับนี่ครับทุกคนผม search ว่าอาหารแพงๆในไทยสั่งมากินที่บ้านได้อันนี้ไม่มีรูปอาหารอันนี้รูปเยอะไปไม่รู้สั่งอะไรอันนี้ก็เยอะอันนี้ก็เยอะผมจะเลือกอันที่แบบมีอันเดียวนะอุ้ยอันนี้น่ากินครับทุกคนเป็นพิซซ่าครับแต่ไม่ใช่พิซซ่าที่แบบตามพวกแบบตามห้างอะไรเงี้ยอุ้ยอันนี้อิ่มเลยนะมีราคาบอกครับทุกคนมีราคาบอกอันนี้น่าเป็นหน้าซีฟู้ดครับทุกคนเพราะแบบเห็นว่ามันมีหอยมีกุ้งครับอันนี้น่าจะเป็นแซลมอนนี่น่าจะเป็น smoked salmon คุณดูแซลมอนดีมื้อนี้นะครับสามร้อยห้าสิบบาทบวกสามร้อยเก้าสิบเออ เย้เด้เกือบพันไอแม่ย้อยอ่ะสั่งแป๊บ เฮ้โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยพิซซ่าที่เจ้า Google แนะนำมาก็มาถึงผมเรียบร้อยแล้ว อันเนี้ยอิ่มแน่นอนอุ้ยน่ากินมากทุกคนกำลังร้อนๆเลย อันนี้จะเป็นหน้าซีฟู้ดนะครับมีมีกุ้งหอยปูปลาเต็มเลยครับส่วนอันนี้นะครับมันอาจจะแบบไม่ติดกันหน่อยนะทุกคนคือมันกระจายครับคนขับมาส่งน่าจะรีบซิ่งครับนี่อันนี้เป็นหน้าแซลมอนครับอันนี้แหละโอเคเจ็ดร้อยบาทอิ่มแน่นอนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มชิมเลยดีกว่านี่ครับผมทุกคนอันนี้เป็นพิซซ่าหน้าแซลมอนลมควันใช่ไหมอ่าแล้วเพิ่งสังเกตครับทุกคนนี่ตรงนี้มีอะไรขาวๆด้วยทุกคนเห็นปะมีแบบเป็นครีมอะไรไม่รู้ทุกคน แซลมอนอย่างใหญ่ทุกคนดูแซลมอนชิ้นใหญ่นะพี่กูรู้แล้วว่าทำไมราคาสูงคือแซลมอนแบบแน่นๆครับไม่ได้มีชิ้นเล็กๆอะเครื่องมันเยอะครับทุกคนร้านเนี่ย อืมอร่อยอันนี้อร่อยเลยครับทุกคน ต่อไปมาลองอันนี้มั่งหน้าซีฟู้ดเครื่องแม่งแน่นจริงทุกคนนี่ทุกคนดูเครื่องดิกุ้งหอยปูปลาเต็มเลยครับคือบอกเลยว่าถาดเนี่ยมึงกินปุ๊บหายใจในน้ำได้เลยนะมึงเป็นอควาแมนเลยอะนี่เดี๋ยวสอนวิธีกินพิซซ่านะอันนี้คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาตอนสมัยผมเรียนที่แบบยูเดสเตคือการกินพิซซ่านะครับเราจะไม่ใช้ส้อมไม่ใช้ช้อนเราจะไม่แบบมาแบบจึ๊บกึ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 บ มันไม่ใช่มันจะไม่อร่อยวิธีการกินพิซซ่าให้อร่อยที่ถูกวิธีนะครับหยิบออกมาแล้วเราก็พับอย่างนี้ครับพับอย่างนี้แล้วก็ซัดเข้าปาก เท่ รสชาติแห่งท้องทะเล แต่จริงผมชอบแซลมอนแซลมอนคือแบบดีมากจึ้งมากแซลมอนจึ้งมากใช่ป่ะใช่ถูกป่ะคือเมื่อสองสามวันก่อนเนี่ยผมเพิ่งได้รู้ครับว่าจึ้งคืออะไรอ่ะเผื่อใครไม่รู้ว่าจึ้งคืออะไรจึ้งคือแบบโอ้มันจึ้งหลายอะไรเงี้ยจึ้งดีอะไรเงี้ยเดี๋ยวทุกคนผมใช้ถูกใช่ไหม อืมครีมครีมอร่อยแต่ว่าดีมากครับน่าจะมาจากนอร์เวย์ถามว่ากูรู้ได้ไงสองร้อยไอคิวสักอย่างพี่เดาครับเนี่ยแหละสิ่งที่ผมตามหาเจ็ดร้อยบาทกินได้ทั้งวันอิ่มอ้าวโอเคผมรวนก็เดี๋ยวผมขอตัวกินก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันมื้อสุดท้ายมื้อสุดท้ายเนี่ยคิดไปแล้วว่าจะ search ว่าอะไรแต่ยังไม่บอกรอลุ้นเอานะจ๊ะกินแป๊บ โอเคครับผมทุกคนตอนนี้เนี่ยก็เวลาหนึ่งทุ่มกว่าๆแล้วคือน้องๆหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้กันครับแล้วก็คิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะชอบแบบผมคือผมเนี่ยเป็นคนชอบอาหารพวกแบบอาหารอีสานมากพวกอาหารแซ่บๆอะไรเงี้ยเป็นไงครับน้องๆแค่พูดถึงน้ำลายก็สอกันแล้วใช่ไหมล่ะอืม อ่ะก็เดี๋ยวเราไป search ใน Google กันเลยดีกว่าเดี๋ยวดูกันว่า Google เนี่ยจะแนะนำอาหารแซ่บๆอะไรให้กับเราแล้วมันเนี่ยจะแซ่บขนาดไหนมันจะเฟี้ยวอย่างที่ Google บอกหรือเปล่าไป search กันเลยครับอ่ะโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้า Google เหมือนเดิมนะครับเราจะพิมพ์ไปว่าอาหารแซ่บๆน่ากินอ่า search ไปเลยครับแล้วก็กดไปที่รูปภาพอะไรขึ้นอันแรกเอาอันนั้นเฮ้ยทุกคน อุ้ยน่ากินอยู่ว่ะแซ่บคักรวมมิตรเมนูอาหารอีสานนี่นี่ดูดินี่รูปนี้ทุกคนโอ้โหดูดิเชี่ยกี่บาทวะเนี่ยอันนี้น่าจะแพงครับทุกคนน่าจะเป็นพันอ่ะอันนี้น่าชื่อร้านนะทุกคนร้านแซ่บคักเปิดเมนูให้แซ่บสมกับชื่อร้านกับเมนู แซ่บคักทะเลเดือดที่อัดแน่นไปด้วยวัตถุดิบสดใหม่มีทั้งปูม้ากุ้งหอยปลาหมึกหมูยอและอื่นๆโอเคครับทุกคนอันนี้แหละโดนใจวัยรุ่นพี่เชื่อว่ามีน้องๆหลายคนแค่เห็นรูปก็น้ำลายแตกกันแล้วชื่อร้านว่าแซ่บคักใช่ไหมเดี๋ยวผมขอดูก่อนละกันไม่รู้มันจะเปิดหรือเปล่า
A few moments later.
เฮ้ยเปิดอยู่ครับทุกคนเปิดอยู่แต่มันใกล้ปิดแล้วอะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอตัวสั่งก่อนแป๊บนึงนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าไอเมนูไออะไรนะแซ่บคักทะเลเดือดทะเลข้างอะไรเนี่ยเป็นยังไงแล้วราคาเท่าไหร่เดี๋ยวขอสั่งแป๊บนึงครับ เฮ้ โอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยแซ่บคักก็มาถึงผมเรียบร้อยแล้วตอนแรกครับผมทุกคนผมคิดว่าไอเมนูอะไรนะแซ่บคักทะเลเดือดผมคิดว่าไอเมนูเนี่ยครับทุกคนราคาจะแพงเว้ยราคาแบบหลักพันอะปรากฏว่าราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเห็นไหมแล้วผมก็เพิ่มพวกแบบขนมจีนพวกแบบแคบมงแคบหมูพวกลาบหมูอะไรมาด้วยครับทุกคนแต่ลาบหมูเนี่ยผมเก็บไว้กินตอนดึกๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูว่ามีอะไรบ้างเยอะมากครับทุกคนสี่ร้อยบาทเป็นราคาที่ผมรับได้นะเพราะผมอ่ะเคยเจอยำที่แบบให้ประมาณเนี่ยแต่ราคาแบบหกเจ็ดร้อยอ่ะเคยเห็นมาแล้วมาเดี๋ยวเรามาแกะกันเดี๋ยวให้ดูว่ามีอะไรบ้างอันดับแรกหมูยอแล้วก็นี่ครับทีเด็ดกุ้งโอ้โห ปูเลยทุกคนดูมีปู นี่ปูปลาหมึกก็มีดอกมีหอยนางรมด้วยมีอีกครับทุกคนมีอีกยังไม่หมดแค่นี้มีนี่ครับดู หงหอยนู่นนี่นั่นหมูยงหมูยออะไรไม่รู้เต็มครับทุกคนเป็นยำนะที่สั่งมาเป็นยำนะครับทุกคนอ่าแล้วก็นี่น้ำปลาร้าใส่พริกด้วยครับทุกคนจะใส่พริกแค่สองเม็ดเอาแล้วกูเจอแม่ค้ามือฉมังแล้วมัดยาเหมือนแบบไม่อยากให้กูกินอ่ะเทไปเลยจ้า โอ้โห ขาดไม่ได้นี่แคบหมูกินยำไม่มีแคบหมูก็เหมือนไม่ได้กินยำครับใส่ไปเลยครับแคบหมูครับมื้อนี้บอกเลยว่าโดนใจไว้โจจริงๆแล้วก็อันสุดท้ายครับนี่อันนี้เป็นขนมจีนแล้วก็มีเซตผักนี่เซตพงเซตผักขาดไม่ได้โค้กซีโร่ ว้าวการจะดูว่ายำร้านนั้นเนี่ยดีหรือไม่ดีต้องดูที่นี่ครับกุ้งกุ้งเนี่ยจะบอกได้เลยว่าวัตถุดิบที่ใช้เนี่ยมันแบบสดใหม่หรือเปล่าแล้วถามว่าพี่เป็ดครับดูยังไงครับพี่ว่าไอ้กุ้งที่ใช้เนี่ยมันดีหรือไม่ดีดูง่ายๆครับถ้ากุ้งที่ดีอ่ะจะเป็นอย่างนี้อันนี้คือกุ้งดีแต่ถ้ากุ้งไม่ดีอ่ะจะเป็นกุ้งยิงตามนั้นไอ้แม่ย้อยมาซัดเลย นี่มันกุ้งอะไรกันนี่ทำไมมันช่างกรอบและเด้งดึงขนาดนี้ อือหือ เอาจริงป่ะสั่งแคบหมูกับน้ำยำนี่คืออร่อยแล้วกูอิ่มแล้วนี่คืออร่อย อย่างผมชอบร้านนี้ครับคือเขามีให้เลือกความเผ็ดเยอะครับมีแบบไม่ใส่พริกเลยไม่เผ็ดกับเผ็ดน้อยพริกหนึ่งสองเม็ดกับแบบเผ็ดกลางแบบสามสี่เม็ดกับเผ็ดมากอะไรเงี้ยเขามีให้เลือกเยอะส่วนใหญ่ที่เจอเนี่ยมีให้เลือกน้อยครับมีแต่แบบไม่เผ็ดกับเผ็ดอะเอออันนี้คือเผ็ดกำลังดีดีกับตัวผมไง ส่วนวัตถุดิบดีครับร้านนี้ก็คือเออสดใหม่ครับเหมือนที่เขาบอกเขาไม่ได้จ่ายกูนะหมูยอ มีหอยนางรมด้วย หอยใหญ่ก็มีนะไม่ได้หอยเล็กอย่างเดียว ดีอีดอกบอกคำเดียวดีสามร้อยเกือบสี่ร้อยบาทหารกับเพื่อนสักสี่คนคนละร้อย ดีแล้วเดี๋ยวนะคนสงสัยที่เป็ดครับขี้แตกไหมเดี๋ยวลงคลิปนี้ไปอ่ะถ้าขี้แตกเดี๋ยวคอมเมนต์บอกถ้าไม่ได้คอมเมนต์แสดงว่าขี้ไม่แตก สุโก้ยยกนิ้วให้เลยดีปลาหมึกโอ้ยโหลืมได้ไงปลาหมึก หมึกดีครับไม่เหนียวไม่ลุ่ยกรอบกลางดีโดยเฉพาะนี่แคบหมูใครอายุเยอะไม่ควรสั่งแคบหมูร้านนี้นะครับกรอบฟันแตกผมไม่ค่อยอยากพูดหรอกเดี๋ยวหมอด่าแต่เหล็กกูหลุดไปแล้วข้างหนึ่งนี่อีกอย่างหนึ่งไข่แดงทุกคน ขอคอยตัวคอยตัว สุโก้ยเดสกะ โทษครับเดี๋ยวขอไปจับกบแป๊บ โอเคครับผมทุกคนก็เท่านี้แล้วนะครับสำหรับ challenge กินอาหารตาม Google 24 ชั่วโมงนะครับผมทุกคนไอ้กินอาหารตาม Google เนี่ยผมว่าดีมากเลยนะเพราะว่ามันมีตัวเลือกให้เยอะมากเลยครับทุกคนแบบเราแค่พิมพ์ลงไปครับว่าเราอยากกินอาหารประเภทไหนอ่ะเหมือนอย่างเงี้ยผมอยากกินอะไรที่แบบแซ่บๆใช่ไหมผมก็พิมพ์ไปครับอาหารแซ่บๆมันขึ้นมาหมดเลยครับทุกคนจริงๆเนี่ยมีร้านให้เลือกเยอะมากนะแล้วก็มีเมนูที่แบบน่ากินน่ากินเยอะมากใครที่ไม่รู้จะกินอะไรอ่ะผมคิดว่าการทำแบบเนี้ยน่าจะช่วยให้แบบคุณตัดสินใจเลือกของกินได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับผมทุกคนลองมาใช้กันได้ทีเด็ดคือแคบหมูเนี่ย อ่ะขอบคุณก็ขอบคุณที่พอกันครับผมคุณก็งานนี้เพื่อมาเราก็แบบว่าไม่ว่าครับว่าครับผมครับผมมาม่าผมขอโทษครับแม่ไม่ชอบครับด้วยแม่ชอบด่าเวลาแบบผมกินอะไรแล้วพูดไปด้วยเวลาทำคลิปกินอาหารเนี่ยแม่ทักมาประจำเนี่ยเวลากินข้าวชอบพูดเดี๋ยวก็สำลักข้าวตายหรอกโทษครับแม่ลืมตัวครับอ่ะขอบคุณก็สำหรับวันนี้เท่านี้พอแล้วนะครับท้ายนี้ไม่มาเราสกนาดสุดท้ายเพลาเพราะว่าลาไปก่อนครับทุกคนไว้ถ้าเกิดเจอแบบ challenge อะไรน่าสนใจน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวไว้มาทำคลิปให้ดูอีกแล้วกันนะครับผมทุกคนบ๊ายบาย